ส่วนเหตุระเบิดในประเทศมาเลเซียเมื่อ 2 วันก่อนนะคะ ทางด้านของผู้บัญชาการทหารบกก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ของไทยสำหรับการพูดคุยสันติสุขค่ะต้องเดินหน้าต่อไป
ค่ะ
ไม่ว่าตัวแทนจะเป็นทหารหรือพลเรือนค่ะ พร้อมกับขอให้มั่นใจว่าการพูดคุยนั้น จะก่อให้เกิดสันติสุขขึ้นในพื้นที่ได้ค่ะพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรในฐานะผู้บัญชาการทหารบกกล่าวว่าการพูดคุยเพื่อสันติสุขเป็นความพยายามที่ต้องการแสดงให้เห็นว่าปัญหาในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ต้องแก้ด้วยวิธี
ค่ะ
ด้วยสันติวิธี ซึ่งตัวแทนที่จะไปพูดคุยอยู่ระหว่างการพิจารณา ส่วนการที่กลุ่มเห็นต่างไม่ต้องการให้ทหารเป็นหัวหน้าคณะทำงานนั้น เห็นว่าที่ผ่านมาค่ะ ทหารก็ดูแลความปลอดภัยในพื้นที่อยู่ตลอด จึงเข้าใจปัญหาเป็นอย่างดี โดยขณะนี้ได้วางโครงสร้างการหารือไว้แล้ว ขอให้มั่นใจว่าจะก่อให้เกิดสันติสุขได้อย่างแท้จริง
ความปลอดภัยในขณะนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเนี่ย ทางกอรมนนะครับแล้วก็ทางกองทัพเนี่ยก็ช่วยดูแลมาโดยตลอดเพราะฉะนั้น ทหารเองก็เรียนให้ทราบว่าผู้บังคับบัญชาที่เกี่ยวพันมา ยาวนานแล้วเนี่ยจะมีความเข้าใจในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับและควรจะแก้ไขเป็นขั้นตอนอย่างไรเพราะนั้น ขอให้ มั่นใจนะครับว่าถ้า ชื่อและก็คณะกรรมการทีมงานที่ออกมานั้นเป็นอย่างไรก็ถือว่าได้รับการกลั่นกรอง จากผู้ใหญ่ เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าขณะนี้ก็ รออีกสักเล็กน้อยนะครับก็คงจะต้องมีความชัดเจนเพราะว่างานการพูดคุยสันติสุขจะต้องดำเนินการต่อไปนะครับแล้วก็ควรชัดเจนในเวลาใกล้นี้ครับ
ส่วนเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นในประเทศมาเลเซียนั้น ผู้บัญชาการทหารบกนะคะ ยืนยันว่าไม่ได้เชื่อมโยงกับสถานการณ์ในไทยและทางการมาเลเซียเองก็ไม่ได้ประสานขอความช่วยเหลือมาค่ะสำหรับการดูแลความปลอดภัยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ล่าสุดหน่วยงานความมั่นคงเน้นย้ำกำลังเจ้าหน้าที่ทุกหน่วย ให้ตรวจสอบหาข่าวและตามความเคลื่อนไหวกลุ่มผู้ก่อเหตุ เพื่อเฝ้าระวังการก่อเหตุรุนแรงในเดือนตุลาคม พร้อมทั้งแจ้งเตือนทุกจุดตรวจจุดสกัด ให้เพิ่มความเข้มงวดตรวจสอบรถยนต์เป้าหมาย 11 คัน ที่กลุ่มคนร้ายเตรียมนำเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่ด้วยค่ะ